โดนเกียนใช่และสิ่งที่ผมทำตะกี้นี้คือผมเกียนคุณ หาไหม คือเราทุกคนอาจจะเคยมีช่วงวัยเด็กที่เลวร้ายหรืออาจจะไม่นานมานี้โดยการถูกโกงไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายของหรือเติมบัตรซื้อรหัสเกมพี่ครับซื้อบัตรทูได้พี่ได้ครับน้องเอาตังมาขมุย นั่นแหละอย่าว่าอย่างงุ้นอย่างนี้เลยพ่อค้าก็โดนนับภาษาอะไรอย่างพวกคุณและผมก็เชื่อเลยว่าหลังจากที่คุณนั้นโดนโกงมันต้องมีบ้างแหละที่คุณจะสตันมันอาจจะใช้เวลาแค่สองสามวิจนถึงหนึ่งวันเลยก็มีและความรู้สึกระหว่างนั้นก็คงจะเป็นประมาณว่า
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เอาล่ะผมมีเรื่องเล่าให้ฟังช่วงอายุผมสิบหก สิบเจ็ดนั้นเป็นช่วงที่ผมนั้นกำลังเป็นเด็กเห่อหมอยต้องการที่จะลงทุนอะไรสักอย่างและสิ่งที่ผมเลือกลงทุนนั่นก็คือการขายของในเกมกฎง่ายๆในการขายของซื้อถูกและมาขายแพงและผมก็ถูกโกง ซึ่งมูลค่าความเสียหายรวมทั้งหมดสิบสองบาทคุณอาจจะคิดว่ามันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าสำหรับผมแล้วในตอนนั้นผมร้องไห้กับมันได้เลยเอาจริงๆมะโคตรอายเลยว่ะตอนนั้นแม่ผมเดินเข้ามาแล้วมากอดผมแล้วพูดว่าเป็นไรลูกเป็นไรเป็นไรเป็นไรลูกเกิดอะไรขึ้นแม่แม่ผมโดนโกงผมโดนโกงอ่ะเอาเท่าเท่าไหร่ละลูกเท่าไหร่สิบสองบาทแม่ หยุดร้องนะลูกนะ คือแบบตอนนั้นสิบหก สิบเจ็ดนะเว้ยโตเป็นควายแล้วแล้วช่วงที่ผมอายุสิบเอ็ด สิบสองนั้นผมก็เริ่มเล่นเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า เอส เอฟ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสซึ่งจะมีกิจกรรมในเกมมากมายรวมไปถึงปืนที่ผมอยากได้มากๆผมอยากได้สไนเว้ยนั่นมันปืนในฝันของเด็กกระโปรงอย่างกูเลยนะเว้ยผมก็เลยตัดสินใจไปขอตังค์แม่แม่แม่ผมขอตังค์หน่อยแม่เท่าไหร่ล่ะลูกห้าร้อยแม่คุณลองทายสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมังเอกผมก็เลยตัดสินใจทำงานแลกเงินไม่ว่าจะเป็นซักผ้าล้างจานถูบ้านกวาดพื้นเช็ดกระจกเช็ดรถล้างรถทำทุกอย่างผมเชื่อเลยว่าตอนนั้นถ้ามีคนให้ผมนั้นไปต่อยกับจระเข้ผมก็จะลงไปต่อยเข้ามา อ๋อใช่แล้วก็รวมถึงถอนงอกพ่อด้วยดึงหลังจากผ่านมาได้หนึ่งเดือนเต็มๆผมก็ได้เงินทั้งหมดห้าร้อยบาทรวมกับที่ผมนั้นไม่กินข้าวเที่ยงด้วยและผมก็ได้มันมาบัตรทูห้าร้อยแต่ปัญหาใหญ่ของผมก็คือผมเติมเกมไม่เป็นผมก็เลยเดินไปถามเจ้าของร้านว่าพี่พี่เติมเกมไปน้องพี่ไม่เป็นน้องโอเคผมก็เลยตัดสินใจไป search ใน Facebook ว่ารับเติมเกมและผมก็เจอเพจหนึ่งที่น่าสนใจมากผมก็เลยเข้าไปและผมก็บอกว่าพี่พี่เติมเกม เอ เอฟ นะครับพี่ได้ครับน้องส่งบัตรทูมาเลยครับนี่พี่ห้าร้อยพี่ ไอ ดี อยู่นี่โอเคครับน้องและหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แล้วคุณเข้าใจไหมว่านั่นคือเงินทั้งหมดที่ผมอดข้าวอดน้ำแล้วผมก็ทำงานบ้านเพื่อแลกมันมาแล้วมันไม่ได้บล็อกธรรมดาด้วยมันส่งรูปโทรเฟซแล้วเขียนว่าบิดบิดอะบิดอะเชี่ยมันโคตรเจ็บใจเลยแบบ คือตอนนั้นผมยังเด็กเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้ทันคนเลยว่ามันมีอะไรอย่างนี้ด้วยคือ แม่งเอาล่ะแต่อย่างน้อยสมัยนี้เราก็ยังมีเพจที่น่าเชื่อถือได้เช่นเพจ Power Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองและปลอดภัยและน่าเชื่อถือเพราะเปิดดำเนินการมาทั้งหมดแปด ปี และทุนจดทะเบียนทั้งหมด หก ล้านบาท และสามารถเติมเกม Overwatch Genshin ไอ โอ Honkai Star Rail เยอะจังวะเอาไปดูละกัน มันเยอะมาก และใครสนใจสามารถทักไปเพจพอเพย์และ add ไลน์พอเพย์ได้เลย และวิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงพิมพ์คำว่า shop และบอทของเพจนั้นจะส่งลิงก์หน้าเว็บมาให้คุณ รออะไรล่ะ กดเลย